นี่ปอนแฟนเก่าหมวยหรือเปล่าวะ
จริงด้วยอ่ะทำไมมากับปุ้ยอ่ะ
ฉันคบกับปอนมาสักพักแล้วอะแต่ยังไม่ได้บอกพวกแกรอให้มั่นใจก่อน
แต่จริงๆฉันก็ไม่โอเคนะ
นี่ฉันทนไม่ไหวแล้วนะฉันทำอะไรพวกเธอมากนักหรอคุยกันให้รู้เรื่องเหอะอย่าทำเหมือนฉันเป็นอากาศแบบนี้เลย
มารับแฟนเหรอ
แฟนไหนอะเราโสด
ฉันจะไม่กลับไปคบกับปอนแล้วนะถ้าพวกแกไม่เห็นด้วยอะแล้วฉันก็คิดว่าคงไม่มีใครกลับไปคบกับแฟนเก่าเพื่อนอีกนะ
อุ๊ย นี่ปอนแฟนเก่าหมวยหรือเปล่าวะ
จริงด้วยอ่ะทำไมมากับปุ้ยอ่ะ
อุ๊ย
ไงพวกแก รอนานไหมอ่ะโทษทีนะที่ให้รอ
ปุ้ยเมื่อกี้แกมากับปอนเหรอ
อ๋อ ใช่ทำไมอ่ะพวกแกคิดมากเหรอ
ที่แกโพสต์เหมือนมีความรักในเฟซอะอย่าบอกนะว่าแกคบกับปอนอะ
อืมฉันคบกับปอนมาสักพักแล้วอะแต่ยังไม่ได้บอกพวกแกรอให้มั่นใจก่อน
แกไม่กล้าบอกพวกเราตั้งแต่แรกหรือเปล่ารู้ก็รู้เป็นแฟนเก่าเพื่อนอะยังจะกล้าคบอีกเนาะ
แป้งแกก็ใจเย็นๆสิหมวยยังไม่ได้ว่าอะไรปุ้ยเลย
แต่จริงๆฉันก็ไม่โอเคนะ
เออพวกแก เรามาคุยเรื่องงานแต่งงานของฉันดีกว่าเนาะ แกว่าถ้าฉันทำการ์ดแบบนี้สวยปะ สวยไหม เนี่ยดีปะ
ฉันว่าการดีก็ดีนะ
อืม
พวกแก ฉันซื้อขนมมาฝากอ่ะหยิบไปได้เลยนะ
โหน่ากินจังฉันขอชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นไหนนี่น่าน่ากินหมดเลย กะ
เออแล้วปุ้ยไม่มากินข้าวเที่ยงด้วยกันเหรอ
เมื่อกี้ฉันเห็นปอนมารับอ่ะคงออกไปกินด้วยกันนะมั้ง
ก็พวกแกไม่ชวนเพื่อนนี่ไปเมินใส่แบบนั้นอะเป็นฉันฉันก็ไม่มา
แต่พวกฉันยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ก็ปกติ
ฉันว่าปุ้ยหรือเปล่าที่รู้สึกไม่ดีอ่ะก็ทำผิดไว้ไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิแสดงว่ามีอะไรในใจถึงไม่สนิทกับพวกเราเหมือนเดิม
มันจะมีได้ไงล่ะก็พวกแกไปเมินใส่มันขนมที่มันซื้อมาให้อ่ะพวกแกก็ไม่กินกันหมวยนี่แกก็เลิกกับปอนไปตั้งนานแล้วอ่ะแกจะคิดมากเรื่องนี้ทำไมวะแกก็มีแฟนใหม่ไม่รู้ไปตั้งกี่คนละ
แล้วมันควรไหมล่ะที่ปุ้ยจะไปคบกับแฟนเก่าเพื่อนอะ
เราจะไม่ให้ฉันคิดได้ไงอะตอนนั้นแอบไปคบกันลับหลังฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมแกไปใส่ร้ายเพื่อนแบบนั้นล่ะตอนนั้นปุ้ยมันก็มีแฟนนะ
แต่ตอนนั้นมันก็รู้ว่าฉันกับปอนคบกัน
ก็ใช่ไงแต่ตอนนี้พวกแกเลิกกันแล้วปุ้ยมันไม่ได้คบกับปอนตอนที่แกคบกันนะ
แกอยากให้แฟนเก่าเพื่อนที่จบกันไม่ดีมาเจอกันเหรอ
ใช่ หมวยไม่ได้ห่วงปอนหรอก มันคงห่วงปุ้ยมากกว่าเพราะรู้ทั้งรู้ว่าปอนนิสัยไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
หรอหมวยที่แกเป็นห่วงอ่ะเพราะไม่อยากให้เพื่อนไปคบกับปอนหรอ
อืม แกก็รู้ว่าฉันกับปอนจบไม่สวย ฉันก็เลยไม่อยากให้กลับมาเจอกันอีก
ถ้าเรื่องเนี้ยเราสามารถคุยให้เพื่อนเข้าใจได้นะไม่ใช่ไปตึงใส่เพื่อนแบบนั้นตอนแรกอ่ะฉันก็เข้าใจว่าแกห่วงก้างซะอีกถึงได้โกรธปุ้ยขนาดนั้นอ่ะ
บ้าน่ะ แกพูดอะไรแบบนั้น ฉันเปล่าซะหน่อย
แกนี่เข้าข้างปุ้ยมันจังนะ ถ้าคุยกับมันได้ก็เตือนให้มันเลิกกับปอนซะสิ
จะไปบอกแบบนั้นได้ยังไงล่ะนั่นมันเรื่องส่วนตัวนะ
หรือแกจะให้มันเสียเพื่อนไปล่ะ
ฉันก็นึกว่าพวกแกจะมีเหตุผลมากกว่านี้ซะอีก พอเหอะฉันไม่อยากทะเลาะกับพวกแกแล้วสั่งข้าวดีกว่า
โอ้ย เป็นไร คิดมากเหรอ
ก็นิดนึงอ่ะ ทุกคนยกเว้นปีใหม่ ไม่มีใครคุยกับปุ้ยเลยปอน ชวนไปกินข้าวก็ไม่ชวน
ก็นี่ไงปอนมากินเป็นเพื่อนแล้วนะ
ปอน ปุ้ยอึดอัดอ่ะ ปุ้ยไม่รู้เลยว่าหมวยกำลังคิดอะไรอยู่ ที่ปุ้ยมาคบกับปอน
ก็คงห่วงก้างแหละคนที่ใจเสีย
แล้วที่หมวยบอกว่าเลิกกันเพราะปอนนอกใจอ่ะจริงไหม
ปอนบอกแล้วไงว่าไม่จริงหมวยต่างหากที่นอกใจไปมีผู้ชายคนอื่นปุ้ยไม่เชื่อปอนหรอ ปอนบอกแล้วไงว่าปอนไม่ได้โกหกหลักฐานปอนก็ให้ปุ้ยดูหมดแล้ว
ปุ้ยเชื่อปอน แต่ปุ้ยแค่ไม่เข้าใจหมวยอะแล้วนี่นะเพื่อนทุกคนก็เชื่อหมวยว่าปอนนิสัยไม่ดี
งั้นปุ้ยก็บอกไปสิ ว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดเอาหลักฐานมาให้ทุกคนดูก็ได้
ทำแบบเนี้ยเพื่อนก็ยิ่งเกลียดคิดว่าปุ้ยเข้าข้างปอนนะดิ
งั้นปล่อยเขาไปเถอะอย่าไปสนใจเลย
อืม จะพยายามนะ
สั่งข้าวกัน
คืนนี้ว่ายังไงล่ะหมอรับไหม
ก็ไปไง
โอเคดิว
พวกแก เงินเดือนออกแล้วอะไปกินซูชิกันไหม
ไม่ไปอ่ะฉันจะไปดูหนังกับหมวย
อืม ฉันก็ด้วยอ่ะ ไปชวนปีใหม่ดิ
นี่ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันทำอะไรพวกเธอมากนักหรอ
ใจเย็นปุ้ย
คุยกันให้รู้เรื่องเหอะ อย่าทำเหมือนฉันเป็นอากาศแบบนี้เลย
แกก็รู้ว่าเรื่องอะไร จะให้ฉันพูดอีกทำไม
ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ฉันคบกับปอน แต่หมวยกับปอนก็เลิกกันมาตั้งนานแล้วอะฉันผิดมากหรอ
ฉันก็แค่เป็นห่วงแก แกก็รู้นี่ว่าปอนกับหมวยอ่ะจบกันไม่สวย ยังจะคบอีก
ที่เพื่อนๆพูดอ่ะก็ถูกแล้วนะปุ้ยทุกคนอ่ะเป็นห่วงเธอหมดเลยกลัวว่าจะเจอแบบนั้นอีก
เจอ เจออะไร ฉันกับปอนก็ไม่เคยมีปัญหากันนะ
แรกๆก็งี้แหละ อีกสักพักก็คงไม่ต่างจากฉัน
แกพูดมาเลยดีกว่าว่าแกเจออะไร ฉันรู้หมดแล้วนะว่าแกเป็นคนทิ้งปอนไป แกนั่นแหละที่มีคนอื่นอะ
ตาย นี่แกหลงผู้ชายจนใส่ร้ายเพื่อนเลยเหรอฉันรับไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะปุ้ย แบบนี้แกก็กล่าวหาหมวยอะสิ
ฉันไม่ได้กล่าวหาใครนะ พวกแกไม่เชื่อฉันหรอ
ถ้าเรื่องที่แกบอกที่แกฟังมาจากปอนอะมันคงไม่มีน้ำหนักให้ฉันเชื่อหรอก
แกก็รู้ว่าฉันจบกับปอนไม่ดี มันจะพูดยังไงก็ได้ อยู่ที่ว่าแกจะโง่เชื่อมันหรือเปล่า
ฉันผิดหวังในตัวแกมากจริงๆ ที่สุดท้ายแกยอมทำลายมิตรภาพเพื่อผู้ชายคนเดียว
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันพูดความจริงทำไมไม่เชื่อ
นี่แกจะใส่ร้ายฉันให้ได้เลยใช่ไหม เสียแรงที่ฉันเห็นแกเป็นเพื่อน
ฉันอึดอัดนะแก ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ใจเย็นนะแก ค่อยๆคิด
เดี๋ยวแกแต่งงานอ่ะ แกก็ลาออกจากงานแล้ว แล้วฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ ไม่มีเพื่อนหรอกนะ
บายสบายดี มารับแฟนเหรอ
ไปไหนอะเราส่ง
โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะ
จริงไม่รู้ว่าทำอะไรดีล่ะ
พวกแก วันนี้ไปกินชาบูกันไหม ฉันชวนปุ้ยแล้ว
นะ ฉันไม่ได้ไปกินข้าวกับพวกเธอนานแล้วอะ ฉันเลิกกับปอนแล้วนะ ตอนนี้ฉันกลับมาคบพวกแกได้ยังอะ
นี่แกพูดจริงหรือว่าพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงสิ ฉันจะไม่กลับไปคบกับปอนแล้วนะ ถ้าพวกแกไม่เห็นด้วยอะ แล้วฉันก็คิดว่าคงไม่มีใครกลับไปคบกับแฟนเก่าเพื่อนอีกนะ
ปอนดีใจนะ ที่หมวยกลับมาหาปอน
ที่จริงหมวยก็ยังรักปอนอยู่นะ แล้วหมวยก็ไม่อยากให้ปอนไปเป็นของใครด้วย
แล้วทำไมตอนนั้นถึงทิ้งปอนไปอะ
ไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้ว
ปอนก็ไม่รู้ว่าว่าปอนผิดอะไร แล้วหมวยก็ไปพูดใส่ร้ายปอนด้วย
จะไปรื้อฟื้นมันทำไมอะ ตอนนี้หมวยก็กลับมาแล้วนี่ไง
ก็มันคาใจอะ ถ้าหมวยอยากกลับมาและแค่เอาชนะปุ้ยอะ ก็ไม่ต้องกลับมาหรอก
แล้วจะให้หมวยทำยังไง ปอนถึงจะเชื่อใจอะ
ปอนอยากรู้เหตุผลว่าทำไมปอนต้องเชื่อใจหมวย ในเมื่อตอนนั้นน่ะหมวยก็ใส่ร้ายปอนว่าปอนมีคนอื่น จะให้ปอนคิดไง
ก็หมวยไม่อยากให้คนอื่นมองหมวยไม่ดีที่ทิ้งปอนก่อน หมวยก็เลยโยนความผิดให้ปอนหมดเลย แล้วทุกคนก็เชื่อ แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว ตอนนี้หมวยก็กลับมาคบกับปอนแล้วอ่ะ เดี๋ยวหมวยจะอธิบายให้คนอื่นฟังเองนะ
แล้วหมวยไม่กลัวเพื่อนมองไม่ดีหรอ ที่มาคบแฟนเก่าต่อจากเพื่อนอ่ะ
คบต่ออะไร อย่างปุ้ยเนี่ยนะ นับว่าคบกับปอนด้วยเหรอ ปุ้ยมันเชื่อคนง่ายจะตาย
แล้วทำไมหมวยพูดแบบนั้นน่ะ ทำให้ปุ้ยต้องบอกเลิกปอนเลยนะ
ก็หมวยห่วงปอนอ่ะ หมวยอยากให้ปอนกลับมา
ว้าย นี่หมวยกลับไปคบกับปอนจริงเหรอไหนว่าเกลียดกันไง
แล้วที่ผ่านมาหมวยเป็นคนนอกใจปอนก่อนแล้วทำให้เราเข้าใจผิด
ใช่ แล้วก็มาหาเรื่องใส่ร้ายอ่ะ จริงๆฉันกับปอนไม่ได้เลิกกันนะ ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นแผน
แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่านี่คือเสียงหมวยจริงๆเธออาจจะวางแผนกับแฟนเธอใส่ร้ายหมวยก็ได้นะ
ขนาดนี้แล้วยังไม่เชื่ออีกเหรอ นั้นแกก็เอาโทรศัพท์แกมา ใครก็ได้
แป๊บนึงนะเพื่อนเขาโทรมา ฮัลโหลแป้ง ปอนหายไปไหนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย แป้ง แกเห็นปุ้ยไหมอะ ปุ้ยไปไหนอะ
อ๋อบอลมาแล้วไปกินข้าวน่ะ
ใช่เขากลับมาคืนดีกันแล้วว่าน่ายินดีมากเลย
คืนดี หมายความว่าไงอะ
ก็กลับมาคืนดีกันกลับมาคบกันเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นปอนมันชวนฉันไปกินข้าวด้วยแกไปด้วยกันไหม
เดี๋ยวนะ พวกแกไม่โกรธปุ้ยมันเหรอ
โกรธอะไรอ่ะมีอะไรต้องโกรธเหรอ
ก็ตอนนั้นพวกแกไม่เห็นด้วยที่ปุ้ยคบกับปอน ทำไมรอบนี้ถึงไม่ว่า
แกนี่ก็แปลกดีนะฉันจะไม่ว่าปุ้ยทำไมปุ้ยมันก็เพื่อนเราไหมอ่ะ
ก็มันคบปอนต่อจากฉัน ปอนก็นิสัยไม่ดีด้วยนะ
เหรอ แล้วไงต่อ
กินเลยดีอ่ะ
แดกแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะ
หมวย ไปกินชาบูด้วยกันไหม
นี่พวกแกเป็นอะไรกันไปหมดอะทำไมถึงไม่ดีกับสองคนนั้นอะ
ทำไมล่ะก็เพื่อนกันทางนั้นน่ะจะไปด้วยกันไหมล่ะ
ฉันไม่ไป แล้วถ้าพวกแกไปกับพวกนั้นน่ะ ก็ไม่ต้องมานับว่าฉันเป็นเพื่อน
ได้จ้ะอีหมวย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย